อากาศเซอร์คนทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ ตอนนี้คุณอยู่กับตัวละครของ Arduin นะครับ ก็ เป็น tank fighter นะครับที่ไม่มีคนเล่นเลย <laughs> ไม่มีใครจับเลย นานๆทีเจอนะครับร้อยเกมเจอหรือเปล่านะ ก็มันเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ไม่มีคนเล่นเนาะ มันนี้มาเล่นให้ดู ผมอาจจะไม่ใช่ main Arduin นะก็อย่าด่ากันเลยนะ พอเล่นเป็นพอเล่นได้นะครับ แล้วฝั่งเขาไม่มีแต่ตัวตึงๆนะ ตึงเกิน อ่ะแล้วก็มาช่วยป่าเราตี creep นะครับ ป่าเกมนี้เป็นตัวของคิวเลนนะ ช่วยเขาตีก่อนก็ได้นะครับ คิวเลนฟาร์มชาแล้วช่วงต้นเกม อ่ะ skill หนึ่งนะ เมื่อ มันจะเป็นการปาดคลื่นเนาะ เมื่อโดน อ่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเป็นการ re skill ให้ knock up นะครับ เป็น จำกัดเวลาเนาะ skill สองเป็นการเพิ่มโล่นะ ประมาณนี้ ครับผม อืม ก็ก็เพิ่มโล่แล้วแหละ แล้วเวเลเข้าไปทำอะไรตรงนู้นมันอะ เฮ้ยเพื่อน มึงตัดคลิปงั้นเลยเหรอ มึงเถื่อนเกิน โอ้โห เกือบได้ first มาดีพ่อหนุ่ม เออยอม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  ขอโทษ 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 ทีมก็เติมไวมากนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ อ่ะเกมนี้เป็นตัวของมูราดโลมแล้วก็ อ่าไม่รู้ว่าจะสู้ได้ป่ะเนาะ ค่อยๆเล่นไปครับ น่าจะได้นะ ตัวของ Object ตัวนี้เป็นตัวมังกรนะครับ ง่ายๆ โอเค ไม่มีใครมายุ่งนะ damage มันมีนะครับ ตัวของ Arduin เนาะ ulti จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะ ตามทิศทางที่กำหนดนะครับ สร้าง mini stun เนาะเล็กน้อย แต่แต่แดงเพื่อนกูไปแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกลัวอะไรแค่เวเลสตัวเดียววะ มันก็แค่เวเลสนะเว้ยเพื่อน มันก็แค่เลสนะ จะเก่งอะไรขนาดนั้นฮะ เปรี้ยวเกินไปหรือเปล่าวะหนุ่ม อ่าก็นับว่าตัวของ Arduin เนี่ยมันค่อนข้างครบเครื่องเนาะก็มีสร้างโล่ตัวเองนะครับมี knock up เนาะแล้วก็มี stun นะครับแถม passive ตัวของ Arduin เนี่ยเมื่อเลือดต่ำครึ่งหลอดเนาะ ตีธรรมดาเนี่ยมันจะดูดเลือดด้วยนะครับก็ ต้องใช้คุ้มเนาะบางคนเขาแบบออกเซต ตีไวนะ <laughs> ดูดเลือดแรงๆเลย ดูดเลือดเร็วๆแรงๆมาเลยครับ โอ้ลิกเตอร์กูบินไปแล้ว skill ของตัว Arduin มันค่อนข้างไวมากนะครับ ทอนกูทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ชงชงดีขนาดนี้ ถ้าพวกมึงไม่ได้นะกูจะฆ่าพวกมึง อ่าประมาณนี้ครับเอ้ยโอ้โหลืมใช้ passive ใช้ passive ไม่ทันนะลิ้นกูพัน มันจะเป็นการมันมันตัวมันจะแดงๆนะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นมันนะครับเพราะว่าอ่าตัวของ cooldown มันค่อนข้างไวมากนะ ใช้เล่นเลยอะสิบสิบกว่าวิเองนะ ต้นเกมก็สิบกว่าวินะครับ ไอ้นี่เปรี้ยวไอ้นี่เปรี้ยว เอ้ยแต่เราก็เปรี้ยวว่ะ เราแหนมเลย มาดิ มาดิวะดูเลือดนะเฮ้ย โอ้ยเอลซูขอบคุณครับ กูเกือบแตกแล้วเมื่อกี้เนี้ย ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า
A few moments later.
โอ้โหตัดคีป เก่งมากมั้งพ่อหนุ่ม เกมห้านะเว้ยเพื่อน โอมูราดโลมก็เก่งเหมือนกันนะ มันมันตอดเรื่อยๆน่ารำคาญ
Pull yourself together.
อย่าคิดว่าจะรอดพ่อหนุ่มน้อย หอยสัง เอลซูกูจะแตก จะไปไหนหืมหืมห้าวเราอะ อุ้ยมันได้คิวด้วย กูตาย ไม่น่าห้าว
Our middle lane tower is under attack.
กลางกูเบิดหมดแล้วนะ โอ้ยเมด
Dragon and Slayer have evolved. Our middle lane tower is under attack.
โอ้ห้าวเกิน ห้าวเกิน โอ้แย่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  ไม่ตายเว้ย ไม่ตายเว้ย มาดิ โอ้ย อันติ เศร้าเลย
Your team has destroyed a tower.
อ่ะเราค่อยๆเล่นดีกว่านะครับ เหมือนเกมทรงเหมือนจะ ทรงเหมือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
An ally has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
เราต้องรีบบอกเพื่อนนะว่าเล่นเป็นทีมหน่อยเนาะ
Dark Slayer has been summoned.
เราเล่นแยกกัน โอ้ยโอสุกู ยืนซูมอยู่นั่นแหละ
An ally has been defeated.
หึ
An ally has been defeated.
Pull yourself together.
Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
You have been defeated.
อ่ะเรารีบไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับ เหมือนเพื่อนจะตีคอกันอยู่เนาะ โดนล้านนี่คือแบบร้องอ่ะ มีร้อง แน่ๆ
Infinite Slayer
เออโอเคยังได้อยู่
defeated.
โอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องเนอะเกมนี้มันตึงยังวะ ตึงทีมเรา มันตึงกันตัวที่ซูมอยู่
Infinite Slayer is pushing.
อายเชี่ย ขออภัยในคำหยาบนะ บางครั้งมันแบบนะ ดูมันเล่นดิ คุณดูมันเล่น สกอร์ทีมคิวไปยี่สิบเก้าตัว มีส่วนร่วมแค่ห้าตัว ยี่สิบเอ็ดตัวมันทำอะไรอยู่วะ เอเวเลนนี่ก็ห้าวห้าว มันไม่ได้กลัวเลยว่ามาสองมากี่ตัว
An enemy has been defeated.
ใครได้ดาร์กวะปล่อยกลาง ดาร์กโดนตีไปแล้วเหรอ เออเพื่อนปล่อยบนนี่ว่าเอ้ยเพื่อนปล่อยล่างนี่ว่า เราไม่ได้กันดาร์กอะ ได้ไหมเออ โอ้มันก็ยังจะตายเนาะ
Enemy shut down. Your team has destroyed a tower.
โอ้โหไม่ตาย
Your team has destroyed a tower.
ตัวของทอนมีเคียวนะครับ เอ๊ะถึงเมื่อกี้เรา เรามันก็ไม่ตายอยู่ดีอะ damage เราไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเนาะ โดดเข้าไปจะตายไหม มันตึงจังวะเกมนี้ มันตึงทีมเราเนี่ย อ่ะช่วงนี้ก็พยายามดันคีย์มันสูงๆนะครับหรือแบบวาร์ปกลับไปเตรียมตัวอะไรก็เอาให้เต็มที่เนาะ ลิกเตอร์กูแตก ตายไม่รอดหรอก
Ally has been defeated.
เอารองเท้าผมขายรองเท้าไว้เลยก็ได้นะครับคือออกกอกเกิดดีกว่าเนาะ เราไปเดินกับเมดก็ได้นะครับ เมดเหมือนจะ เคลียร์คีปคนเดียว
A few moments later.
มันเอาป่ามาล่อมันตีดาร์กอยู่น่ะ นึกว่าป่ามีจิตสัมผัสซะแล้ว ไม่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 เพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไร เพื่อนทำอะไร เพื่อนเปิดเลยเหรอเปิดก็เปิดวะ เออลิกเตอร์รออยู่เว้ย สวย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  โอ้โหเอลซูกูสกอร์มันเคยดีมั้งไหมเนี่ย
Our infinite Slayer is pushing.
อ่าเพื่อนเราปล่อยตัวของ Dark เลนบนแล้วก็ เรามาโซนบนก็ได้นะ ป่าเราอยู่ล่างเนาะ แล้วตอนนี้เอลสูมันแรงแล้วแหละ คือตอนนี้ creep เราค่อนข้างถึกมากนะครับ คือ มันยี่สิบสามนาทีแล้วอะ กดล้างทำไมวะ ไม่นะ เมดกู กูตาย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Executed. An ally has been defeated.
เอ้า เออ Dark ตีได้เว้ย
Victory!
โอ้ยจบสักที โอ้ กูอยากจะร้องไห้แต่ละดาว อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับการเล่นตัวของ Arduin นะก็เป็น tank fighter นะที่ค่อนข้างที่จะ มีครบเครื่องนะ ตัวสำหรับผมมันผมถือว่ามันมีครบเครื่องยกเว้นการลด damage นะครับก็ เล่นมันดีนะครับเล่นได้นะ ไม่ได้แย่นะครับแต่เกมเนี้ยที่มันตึงเพราะมันตึงอยู่ตัวเดียวแล้วขอ report หน่อยไม่ไหวกับมึงแล้ว เอาไปทุกตำแหน่งเลยเอามึงอะ เอาไปนะ โอ้โห มึงจะซูมอย่างเดียวไม่ได้เว้ยเพื่อน damage มึงน้อยกว่ากูอีก <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะจะเป็นกำลังใจผมมากๆเลย แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ โอ้ตึงว่ะ